โอเคค่ะโอเคนะคะ วันนี้เราจะมาเฉลยนะคะ แบบทดสอบท้ายหน่วยนะคะ เรื่องแสงในชีวิตประจำวันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ทำนะคะ สามารถทำไปพร้อมกันได้นะคะ โดยที่คุณครูนะคะจะให้เด็กๆเนี่ยนะคะ ตอบก่อนที่คุณครูจะเฉลยคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เรามาดูข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือเขาบอกว่า ข้อใดกล่าวเกี่ยวกับแสงไม่ถูกต้อง ข้อใดกล่าวเกี่ยวกับแสงไม่ถูกต้อง ระหว่างข้อกอไก่ แสงเป็นพลังงานรูปหนึ่ง ข้อขอไข่ แสงเคลื่อนที่เป็นวงกลม
ขอไข่ครับ
ข้อ คอควาย แสงเคลื่อนที่ไปทุกทิศทาง เด็กๆตอบข้อไหนกันบ้างเอ่ย
ครูไม่ อ่านข้อได้ไหมครับ ให้เด็กตอบเลย
อ๋อ ได้ค่ะ ไหนใครตอบกอไก่โชว์แฮนด์
คอควาย
ขอไข่ครับ
ซี
ผมขอตอบขอไก่
ไหนใครตอบกอไก่นะให้ตอบกอไก่กดหัวใจมาหน่อยกอไก่กดหัวใจมาเลย จะดูว่ามีกี่คนใครตอบกอไก่กดหัวใจมาค่ะ กอไก่กอไก่กอไก่มาแล้ว3คน3คน กอไก่นะคะกอไก่ต่อมานะคะ
ไก่กดอะไร
ใครตอบขอไข่บ้างคะใครตอบขอไข่1 2 3 4โอ้โห ขอไข่เยอะเลยนะคะ ต่อมานะคะ ใครตอบคอควาย มีคนตอบคอควายไหมคะ
หนูตอบขอไข่
หนูตอบขอไข่
ผมตอบกอไก่
ตอบยังครับ
ผมตอบคอควาย ผมตอบคอควาย
ตอบยัง
ตอบแล้วครับ
ตอบยัง
ตอบแล้วครับ
โอเค อ๋อ ไหนไม่เห็นครับ โอเค เจอแล้วนะคะ โอเคนะคะคำตอบสำหรับข้อนี้นะคะ ก็คือนะคะ ข้อ ขอไข่นั่นเองนะคะ คำตอบก็คือข้อขอไข่นะคะ ใครวงกลมข้อกอไก่ลบออกเด้อผิดเด้นี่ ข้อขอไข่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะทำไมนะคะทำไมข้อที่1นะคะ ข้อกอไก่ถึงถูกนะคะ เพราะว่า แสงเนี่ยนะคะเขาเป็นพลังงานนะคะ แสงก็คือพลังงานรูปหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตา เด็กๆเคยได้ยินคำว่าพลังงานแสง อาทิตย์ไหมคะ
ได้ยินครับ
นั่นแหละนะคะ ก็คือ
เคยได้ยิน
ใช่นะคะ ก็คือแสงเนี่ยเขาจะเป็นพลังงานนะคะ พลังงานแสงพลังงานลมนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นความหมายในส่วนของแสงนั่นเองนะคะสำหรับข้อขอไข่และข้อคอควายเนี่ยเขาจะกล่าวถึงการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ ซึ่งแสงเนี่ยนะคะเขามีการเคลื่อนที่ทุกทิศทางใช่ไหมคะ แสงเขามีการเคลื่อนที่ทุกทิศทาง นอกจากเขาเคลื่อนที่ทุกทิศทางแล้วเป็นยังไงเอ่ย เฮ้ยหมองยูสิ อ่ะ อะตอมเอาเสียงลงก็ได้แล้วก็ฟังเสียงครูแท็บ นั่นแหละนะคะ ทีนี้นะคะ แสงนะคะเคลื่อนที่ทุกทิศทาง นอกจากเขาจะเคลื่อนที่ทุกทิศทางแล้วเขามีการเคลื่อนที่ในรูปแบบไหนคะ นอกจากเขาจะเคลื่อนที่ทุกทิศทางแล้วเขามีการเคลื่อนที่ในรูปแบบไหนเอ่ย เคลื่อนที่ในรูปแบบไหนคะ มีใครตอบได้บ้าง มีการเคลื่อนที่ทุกทิศทาง
ครับแบต กอไก่ครับกอไก่
ฟังแนวครูถามว่าอย่าง นอกจากแสงจะมีการเคลื่อนที่ทุกทิศทางแล้ว แสงเขายังมีการเคลื่อนที่ในรูปแบบไหนอีกคะ
เป็นเส้นตรงค่ะ
ถูกต้องเลยนะคะ
เส้นตรง
นอกจากแสงเขาจะเคลื่อนที่ทุกทิศทางนะคะ และเขายังมีการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะคะ มีการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับข้อที่1ผ่านไป ต่อมาข้อที่2นะคะ ข้อที่2สิ่งใดนะคะ สิ่งใดไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง สิ่งใดไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง ก่อนอื่นครูได้ถามก่อนเลยว่า แหล่งกำเนิดแสงคืออะไร แหล่งกำเนิดแสงคืออะไรเอ่ย แหล่งกำเนิดแสงคืออะไรคะ
หิ่งห้อยกับตะเกียงครับ
แหล่งกำเนิดแสงคืออะไร
ดวงอาทิตย์ครับ ดวงอาทิตย์
ยังไม่ถูกสักคน แหล่งกำเนิดแสงคืออะไรคะ
หิ่งห้อยครับ
ไม่ใช่ค่ะ ความหมายของแหล่งกำเนิดแสง แหล่งกำเนิดแสงคืออะไรเอ่ย คือสิ่งที่ ติ๊กตอกติ๊กตอก
เงียบ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น
มีแสงครับ
อะไรนะ
และธรรมชาติค่ะ
ยังไม่ใช่ค่ะ แหล่งกำเนิดแสงคืออะไรเอ่ยมันมีเพื่อนตอบด้วยนะเมื่อกี้ แต่ว่าเสียงมันแทรกกัน คือ คือ สิ่งที่
ที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
คือสิ่งที่
กับธรรมชาติ
แหล่งกำเนิดแสงนะคะก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดแสงได้นั่นเองนะคะทำให้เกิดแสงได้นะคะ ซึ่งมันจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันใช่ไหมคะมีอยู่2ประเภทนะคะก็คือเหมือนกับที่เพื่อนบอกเมื่อกี้เลยนะคะประเภทที่1ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติใช่ไหมคะ แหล่งที่1ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติ ส่วนอันที่2นะคะประเภทที่2ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของแหล่งกำเนิดแสงทีนี้ในข้อที่2เนี่ยนะคะเขาถามว่าข้อไหนไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงคะระหว่างแหวนเพชรตะเกียงและอันที่3คือหิ่งห้อย
แหวนเพชรครับ แหวนเพชรครับ
คำตอบก็คือแหวนเพชรนั่นเองนะคะที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะถ้าเป็นตะเกียงนะคะถ้าเป็นตะเกียงคือแหล่งกำเนิดแสงประเภทไหนคะ
มนุษย์สร้างขึ้นครับ
มนุษย์สร้างขึ้นครับ
มนัสสร้างขึ้นครับ
ก็คือมนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะเก่งมากเลยนะคะเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะส่วนข้อคอควายนะคะข้อคอควายหิ่งห้อยเป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทไหนคะ หิ่งห้อยเป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทไหนเอ่ย
ธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติค่ะ
เป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาตินั่นเองนะคะเก่งมากเลยนะคะต่อมานะคะข้อที่3นะคะข้อที่3ข้อใดนะคะข้อใดไม่ใช่ ข้อใดเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดตามธรรมชาติต่อเนื่องกันเลยนะคะจากข้อเมื่อกี้ เขาถามว่าข้อใดนะคะเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ระหว่างกองไฟหลอดไฟและดวงอาทิตย์คือข้อไหนคะ
ดวงอาทิตย์ค่ะดวงอาทิตย์ค่ะ
ดวงอาทิตย์ครับ ดวงอาทิตย์ครับ
มีใครตอบกองไฟไหมคะ มีใครตอบกองไฟไหม
ไม่ครับเพราะมันมนุษย์สร้างขึ้นครับ
เพราะมันมนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะคำตอบนะคะ
มนุษย์
ค่ะทำไมมันรู้สึกค้างค่ะ
ค้างเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ของเพื่อนค้างไหมคะ อ๋อ
ของหนูค้าง ของหนูค้างอยู่ข้อหนึ่งข้อสอง
ของครูไม่ค้างค้างไหมคะอะตอม ของอะตอมไม่ค้าง
มันเป็นภาพนิ่งเฉยๆเดี๋ยวมันก็จะเลื่อน
ค้างไหมคะ
ไม่ค้างครับ
เดี๋ยว ค้างไหมครูขยับนะนี่ค้างไหม
ไม่ค้างค่ะ
ไม่ค้างเนาะนะคะข้อ3ตอบคอควายนะคะดวงอาทิตย์ระหว่างนะคะข้อ1นะคะข้อกอไก่กับข้อขอไข่เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดแสงแบบไหนคะ กอไก่กับขอไข่เป็นแหล่งกำเนิดแสงแบบไหนเอ่ย กองไฟกับหลอดไฟเป็นแหล่งกำเนิดแสง
เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น
มนุษย์สร้างขึ้นครับ
ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่4นะคะ มีการพูดถึงในส่วนของการเคลื่อนที่ของแสงนะคะ พูดถึงในส่วนของการเคลื่อนที่ของแสง เหมือนกับข้อไหนคะ เหมือนกับข้อที่1เลยใช่ไหมคะ ข้อที่1เลยนะคะ การเคลื่อนที่ของแสงนะคะ เขาเคลื่อนที่แบบไหนเอ่ย ระหว่างกอไก่เส้นโค้ง ขอไข่เส้นตรง และคอควายวงกลม
เส้นตรงครับ
ข้อไหนคะ เพื่อนๆคนเหรอคะ
ขอ
ตอบข้อไหนเอ่ย
ไข่ครับ
มีใครตอบต่างจากขอไข่ไหมคะ น้องกวาง น้องกวางตอบข้อไหนคะ
ผมตอบขอไข่ ตอบขอไข่ครับ
มี ขอไข่ ขอไข่ ไหนใครตอบกอไก่ ไหนใครตอบกอไก่ เคลื่อนที่เป็นเส้นโค้ง มีไหมคะ
ขอไข่
ขอไข่ เคลื่อนที่เป็นเส้นตรง ใช่ไหมเอ่ย หรือข้อคอควายเคลื่อนที่เป็นวงกลม
ไม่ใช่ครับต้องข้อขอไข่ถึงถูกแล้วครับ
ไม่ใช่คำตอบก็คือข้อขอไข่นะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แสงจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่5นะคะ ทันไหมคะ ข้อที่5นะคะ เราจะพูดถึงในส่วนของการมองเห็นวัตถุนะคะ เราจะพูดถึงในส่วนของการมองเห็นวัตถุ ซึ่งโจทย์ถามเราว่าถ้าเราอยู่ในห้องที่มืดสนิทจะเป็นอย่างไร ระหว่างกอไก่มองเห็นแต่ตัวเอง ขอไข่มองไม่เห็นสิ่งใดเลย และคอควายมองเห็นสิ่งต่างๆชัดเจน เด็กๆตอบข้อไหนกันบ้างคะ
มองไม่เห็นสิ่งอะไรเลย
มองไม่เห็นสิ่งอะไรเลย มีใครตอบมองเห็นแค่ตัวเองไหมคะ <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากนี้มีคำตอบอื่นไหมเอ่ย หมูแฮมตอบข้อไหนครับ หมูแฮม กอไก่ขอไข่หรือคอควาย <laughs> หมูแฮมเขิน เอพิล เอพิลตอบข้อไหนคะ เอพิล
หนูตอบข้อหกใช่ไหมคะหนูตอบกอไก่ค่ะ
ข้อ5ค่ะ ข้อ5 ข้อ5อยู่ค่ะ
ข้อห้าขอไข่ค่ะ
ข้อ 5 ข้อ5ขอไข่ ต่อไปบอสบอส บอสบอสตอบข้อไหนครับ ข้อ5ข้อไหนเอ่ย กอไก่ขอไข่หรือคอควายครับ ไม่มีเสียงตอบรับจากเรียกหมายที่ท่านเรียก โอเคนะคะ ข้อที่5นะคะ ถ้าเรายืนอยู่ในที่มืดสนิทนะคะ เรานะคะจะมองไม่เห็นสิ่งใดเลยนะคะคำตอบก็คือข้อ
ผมถูกครับ
ไนั่นเองเก่งมากเลยครับ ต่อมา อะไร ไม่เป็นไร ฟังไปด้วยกันก็ได้ งงไหม เพราะว่าเพื่อนทำใส่ในสมุดไว้ไงแต่ว่าตอนไม่ได้เอาสมุดมาใช่ไหม ไม่เป็นไร ต่อมานะคะ ข้อที่6นะคะ ข้อที่6ลำแสงนะคะ ที่พุ่งออกจากแหล่งกำเนิดแสงเรียกว่าอะไรเอ่ยระหว่างรังสีกระทบแนวลำแสงแล้วก็ความสว่าง ลำแสงที่พุ่งออกมาจากแหล่งกำเนิดแสง สมมติว่า
รังสีกระทบครับ
รังสีกระทบเพื่อนบอกว่ารังสีกระทบ สมมติว่านะคะ ตัวนี้คือไฟฉายไฟฉาย เด้อไฟฉายตืดตืดตืดไฟฉายมีหลอดไฟอยู่ข้างในนะคะ จากนั้นนะคะ ไฟฉายเนี่ยเขาก็จะมียังไงคะมีลำแสงที่พุ่งออกมาใช่ไหมคะ มีลำแสงที่พุ่งออกมา ตัวนี้เราเรียกว่าอะไรคะลำแสงที่พุ่งออกมาจากแหล่งกำเนิดแสง
ลำแสงของสีครับ
อะไรนะ
ลำแสงของสีครับ
ลำแสงของสี มีอะไรอีกคะ มีอะไรเอ่ยที่มันพุ่งออกมาแบบนี้ มีเพื่อนคนไหนตอบมีรังสี
รังสีค่ะ
มีรังส
รังสีของแสงค่ะ
ี มีรังสีของแสงมีอะไรอีกเอ่ย
กุ๊ก ตอบข้อขอไข่
ตอบข้อขอไข่แนวลำแสงนะคะ โอเคมีเยอะแยะมากมายเลยคำตอบนะคะสำหรับข้อนี้นะคะ เด็กๆตอบถูกนะโอเคเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะลำแสงนะคะที่พุ่งออกจากแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยนะคะ เราเรียกว่านะคะเป็นแนวรังสีของแสงนะคะเราเรียกว่าเป็นแนวรังสีของแสงหรือนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารังสีของแสงนั่นเองนะคะรังสี ของแสง นะคะ รังสีของแสงเนาะนะคะซึ่งนะคะมันไม่ใช่รังสีกระทบนะคะไม่ใช่รังสีกระทบเนาะคำตอบที่ถูกก็คือข้อขอไข่นั่นเองนะคะแนวลำแสงนั่นเองนะคะ เป็นลำแสงที่พุ่งออกจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ตอบข้อขอไข่เนาะนะคะต่อมานะคะข้อที่7นะคะข้อที่7เพราะเหตุใดเราจึงมองเห็นวัตถุที่ไม่มีแสงในตัวเอง เพราะเหตุใดเราจึงมองเห็นวัตถุที่ไม่มีแสงในตัวเอง ระหว่างข้อที่ 1
ผมว่าคอควายครับ
บอกว่าคอควายมีเพื่อนคนไหนตอบอย่างอื่นไหมคะ มีเพื่อนตอบนอกจากจัสเปอร์ไหมเอ่ย การที่เรามอง ข้อไหนนะคะ เด็กๆยังจำรูปภาพที่วันนั้นใช่ไหมคะในหนังสือเรียนของเรานี่แหละนะคะ ที่จะมีดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะมีดวงอาทิตย์ที่อยู่หลังภูเขา มีดวงอาทิตย์ที่อยู่หลังภูเขาและมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่ง อันนี้คือเด็กผู้หญิงของครูแท็มีหน้าม้าด้วยอ่ะ เว้ยไม่ใช่ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขานะคะที่เขาเลี้ยงสุนัข ที่เขาเลี้ยงสุนัขเอาไว้นะคะมีผู้หญิงเหมือนผู้ชายเลยฮัลโหล มีผู้หญิงคนนึงนะคะ
ว่าสวยจัง
ที่เขาเลี้ยงสุนัขนะคะเลี้ยงสุนัขสุนัขว่ายังไงอ่ะ เดี๋ยวว่ายังไง
เหมือนกระต่ายก็ได้ครับวาดกระต่ายก็ได้
ผมก็ไม่รู้เหมือน
อันนี้ก็คือสุนัขนะ สุนัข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 
ครูครับทำไมข้อ7ของผมไม่เหมือนของครูแทสเลย
ข้อ7ของผมเป็นแบบไหนคะ
น่ารักจัง
แบบนี้ครับ
สมุดสมุด
ฮะข้อ7อันไหนอ่ะ
สมุดนะ
อันนี้อยู่ในสมุดนะคะไม่ได้อยู่ในหนังสือเรียน
ครูเทสดูหนูว่าสุนัขสิ
ค่ะ
ผมลื
ว่าสุนัขแบบนี้
ม
อ๋อไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็คือเขาเลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่งใช่ไหมคะทีนี้นะคะวันนั้นโจทย์เขาถามว่าทำไมนะคะผู้หญิงคนนี้ถึงมองเห็นสุนัขได้นะคะเพราะว่าอะไรคะใครที่วาดลบออกเลยนะคะ โอเคนะคะเขาก็ถามว่าทำไมนะคะ ผู้หญิงคนนี้ถึงมองเห็นสุนัขได้นะคะซึ่งสุนัขเนี่ยนะคะไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงใช่ไหมเอ่ย สุนัขนะคะไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงเนาะนะคะสุนัขไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงทีนี้นะคะการที่เราจะมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงได้เราจะต้องมีสิ่งสำคัญอยู่หนึ่งอย่างนะคะนั่นก็คือนะคะตัวนี้เลยนะคะแหล่งกำเนิดแสง ซึ่งแหล่งกำเนิดแสงในภาพนี้คือดวงอาทิตย์นะคะ แหล่งกำเนิดแสงในภาพนี้คือดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะแสงจากแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยนะคะเขาจะมีการส่องมาตกกระทบที่ตัวสุนัขนะคะ มีการส่องมาตกกระทบที่ตัวสุนัขจากนั้นนะคะก็จะมีการสะท้อนเข้าสู่ที่ดวงตาของเรานะคะจึงทำให้มองเห็นสุนัขได้นั่นเองนะคะ นะทำให้มองเห็นสุนัขได้ นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการมองเห็นวัตถุนะคะที่เขาไม่มีแสงสว่างในตัวเองหรือว่าเป็นการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้นะคะก็เลยตอบข้อคอควายนั่นเองนะคะเพราะว่ามีแสงส่องไปกระทบตกกระทบที่วัตถุแล้วก็มีการสะท้อนเข้าสู่ที่ดวงตาของเรานั่นเองนะคะ ข้อที่2นะคะ ข้อที่2ข้อขอไข่เขาบอกว่าพอมีแสงจากตาของเราสะท้อนที่วัตถุตาของเรานะคะตาของเราเนี่ยนะคะมีแสงไหมคะเด็กๆตาของเรามีแสงไหมเอ่ย ตาของเรามีแสงไหมคะ นี่
ไม่ครับ
ตาของเราไม่มีแสงนะคะตาของเราไม่มีแสงเนาะข้อนี้ก็เลยผิดนั่นเองนะคะข้อนี้ก็เลยผิดส่วนข้อที่1วัตถุเรืองแสงติดอยู่อันเนี้ยนะคะข้อนี้ก็ไม่ใช่ข้อนี้ต้องเป็น วัตถุที่มีแสงนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะครูเฉลยถึงข้อ9นะครูขอเฉลยถึงข้อ9เดี๋ยว
ครูขาทำไมคุณครูใส่หมวกเหมือนกางเกงเลย
<laughs> เหมือนไหมคะ เอากางเกงมาคลุมหัวค่ะ <laughs> ต่อมานะคะข้อที่8นะคะเขาถามว่าบุคคลในข้อใด ได้รับอันตรายจากการมองเห็นวัตถุที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสม เรามาโฟกัสที่คำว่าแสงสว่างไม่เหมาะสมกันก่อนนะคะแสงสว่างไม่เหมาะสมเนี่ยนะคะก็คือหลักๆเนี่ยเขาจะเกิดขึ้นได้2กรณีนะคะกรณีที่1นะคะคืออะไรเอ่ยกรณีที่1ก็คือบริเวณ ครับผม
ดูเอไปก่อนเด้อ โดนบ่
คือบริเวณที่มีแสงสว่างเป็นยังไงคะ แสงสว่าง เป็นยังไงเอ่ย มีใครตอบได้ไหมแสงสว่างน้อยเกินไปนะคะเป็นบริเวณที่มีแสงสว่างน้อยเกินไป ส่วนกรณีที่2นะคะก็คืออยู่ในบริเวณเป็นยังไงคะ
ที่มีแสงจ้าเกินไปครับ
ถูกต้องเลยนะคะที่มีแสงสว่างจ้านะคะแสงสว่างจ้า หรือ
มันไม่ดีอ่ะ
แสง สว่างมากเกินไปนะคะถูกต้องนะคะมันไม่ดีนะคะเราก็เลยเรียกว่าเป็น
ตาเราอาจจะ
บริเวณที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสม
ตาเราอาจจะปวดได้
ทีนี้
เพื่อนเราเองนะนี่
ใช่ตาเราอาจจะปวดได้นะคะทีนี้นะคะบุคคลนะคะบุคคลในภาพเนี่ยนะคะบุคคลในโจทย์เนี่ยจะมีอยู่3คนด้วยกันคนแรกชื่อว่าป๋องนะคะมีเพื่อนเราชื่อป๋องไหม คนที่2ชื่อว่านุ่มนิ่ม มีเพื่อนเราชื่อนุ่มนิ่มไหมคะคนที่3ชื่อว่าแมนนะคะ3คนนี้นะคะเด็กๆดูดีๆนะว่าใครเขา
เพื่อนเราชื่อว่าเมน
ได้รับอันตราย
ข้อหนึ่งอ่ะ
เพื่อนบอกว่าข้อที่หนึ่งมาดูซินะคะ ข้อที่หนึ่ง
ผมว่าข้อที่หนึ่งครับ
ป๋องเชื่อมโลหะโดยไม่สวมแว่นตา ป๋องเชื่อมโลหะเด็กๆเคยเห็นเขาเชื่อมโลหะอยู่เนาะ เชื่อมโลหะ
ผมเคยเห็นคุณตาผมเชื่อม
เชื่อมครับ
โดยไม่มองโดยไม่สวมแว่นตา
โลหะครับ
ข้อที่สองอ่านหนังสือในที่มีแสงสว่างที่เหมาะสม ข้อที่สามแมนสวมแว่นกันแดดสวมแว่นขณะกันแดด ขณะที่นอนอาบแดดอยู่ริมทะเลนะคะ ทั้ง3ข้อนี้นะคะ ข้อที่1เนี่ยนะคะ ข้อกอไก่ เชื่อมโลหะโดยไม่สวมแว่นตา การเชื่อมโลหะเนี่ยนะคะ เราจะอยู่ในบริเวณที่มีแสงสว่างมากเกินไปใช่ไหมคะ มีแสงสว่างมากมีแสงมาก ข้อที่2นุ่มนิ่มอ่านหนังสือในห้องที่มีแสงสว่างเหมาะสมข้อนี้ผ่านแล้วนะคะ ต่อมาข้อที่3นะคะ แมนสวมแว่นกันแดดขณะที่อาบแดดอยู่ริมทะเล การอาบแดดอยู่ริมทะเลเนี่ยนะคะ แสดงว่ามีแสงมาก เมื่อมีแสงมากเราก็มีการป้องกันโดยการสวมแว่นกันแดด ข้อนี้ก็ผ่าน เพราะฉะนั้นข้อที่ไม่เหมาะสมก็คือข้อกอไก่นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่9นะคะ ข้อที่9ดวงจันทร์มีแสงสว่างในตนเองหรือไม่ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้ ดวงจันทร์มีแสงสว่างในตนเองหรือไม่ เด็กๆคิดว่าดวงจันทร์มีแสงสว่าง
ไม่ครับ
นี่ครับ
เพื่อนบอกว่าไม่มี บางคนก็บอกว่ามี <laughs> มีไหมคะ ดวงจันทร์มีแสงสว่างไหมคะ
เพราะตอน กลางคืน
ไม่ครับ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
บางคนก็บอกว่ามี บางคนก็บอกว่าไม่มีคำตอบนะคะ ดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ ตอบข้อไหนเอ่ย ดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง มีอยู่ข้อเดียวที่ต่างจากเพื่อน ข้อไหนคะ
โอ้
ขอไข่ครับ
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่นั่นเองนะคะ เพราะว่าดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง เรามองเห็นดวงจันทร์ได้ เพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์มาตกกระทบที่ดวงจันทร์ แล้วสะท้อนเข้าสู่ที่ดวงตาของเรานะคะ เราก็เลยมองเห็นว่า ดวงจันทร์เนี่ยนะคะเขามีแสง แต่ว่าที่จริงแล้วเขาไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ โอเค เสร็จไปแล้ว9ข้อไหนใครได้คะแนน9เต็มคะ กดหัวใจให้ดูหน่อยใครได้คะแนน9เต็ม
หนูได้9เต็ม
ครับปันได้9เต็มอะตอมได้9เต็มไหม
แป๊บหนึ่งหารูปดีใจก่อน หนูก็ได้9เต็มค่ะ
มีมลินนิพามีตันหยงปุยฝ้าย
นี่ รูปดีใจ
เพื่อนได้9เต็มกันเยอะเลยปรมินก็ได้9เต็มนะคะ ต่อมาใครได้8คะแนนคะใครได้8คะแนน
ผมได้ 9 เต็ม
หนูได้
9ครับ
จัดเปิดได้9เต็ม9ใครได้8มีน้องกวางมีเจ้าขุน มีใครอีกคะปุยฝ้ายใช่ไหมเอ่ย เบคอน ฟ้าใส ต่อมาใครได้7คะแนนคะใครได้7คะแนน
หนู